ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตพลังงาน Twinflame Soulmate กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นเราอยู่มืดๆหน่อยเพราะว่าช่วงกลางวันไม่ค่อยมีเวลาทำเลย เพราะฉะนั้น เราต้องเอาเวลากลางคืนที่มีอยู่เล็กน้อย ก่อนที่จะไปนอนอัดคลิปกันสักนิดหน่อยเนาะ วันนี้เราจะใช้ไพ่อีโรติก 18 บวกนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึง มาดูว่าตอนนี้ Twinflame Soulmate ของคุณหรือคนคนนั้นที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานเขาด้าน 18 บวกเกี่ยวกับคุณมันจะยังไงบ้าง มาดูกันเนาะว่าเขาคิดอะไรยังไงแบบไหนกับเรื่องทางนั้นเกี่ยวกับเรา ในกรณีนี้ เราอาจจะยังไม่เคยเจอเขาเลยก็ได้เนาะหรือบางคู่อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาอัปเดตดูว่า ระหว่างที่ no contact คือไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อกันมากมายเนี่ยแล้วที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย ตัวเขาเองเขายังคิดอยู่ คิดถึงเราอยู่ไหม แล้วก็คิดถึงเราในรูปแบบไหนเนาะ โอ้ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปนิดนึง ด้วยความที่ อะไรที่มันซ้ำซากมันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ ไพ่18 บวกไหนๆมันก็มีมาแล้ว เราก็ต้องดูมันซะเลยถูกไหมคะ ขอสับสักนิดนึง ถ้าเป็นน้องๆ อายุน้อยๆ งานการยังไม่มีทำเนาะยังแบบว่า under age teen ก็คือต่ำกว่า 18 คลิกออกไปเลยนะคะ ส่วนใครที่ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันก็ไม่ต้องดูเนาะ เอาดูเฉพาะคนที่ชอบก็แล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่อง 18 บวกทั้งหมดหรอก เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้อง go ไม่ใช่เราก็ต้องไปที่ porn website ก็คือไปดูหนังโป๊ดีกว่า <laughs> ถูกไหม เราก็ไม่ได้หื่นกามอะไรขนาดนั้น แค่เราอยากจะอัปเดตว่า ด้วยความที่คนเรามันมีความรู้สึกต่อกันน่ะ เขาจะคิดกับเราในแง่ไหน ในเรื่องนี้ในแง่ไหนบ้างเนาะ อ่ะ ใบแรกเลย เราไม่อ่าน reversal นะคะ วันนี้เราจะอ่านให้มันกลับด้านที่ถูกต้องเท่านั้นเนาะ The Strength นะคะ Strength ก็คือความมั่นใจ พลังงานที่ดีด้านบวกต่างๆ โอ้ <laughs> แอบเขินตัวเองนิดนึงนะ อ่านอย่างเงี้ย แล้วก็ Three of Pentacles อู้ เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วหายใจไม่ทั่วท้อง <laughs> แล้วก็ แอบเขินตัวเองนิดนึง แล้วก็ มันชื่อว่าอะไรล่ะ Pentacle เหมือนกันKnight of Pentacle โอ๊ยตายแล้วลิ้นพันกันจะอ่านจบไหมคลิปนี้ แอบเขินเบาๆ Ace of Cups มีความรักมาให้ด้วยครับ The World Nine of Swords Five of Cups แล้วก็ Magician ไอ้ไพ่สำรับเนี้ยลองใช้ดูไม่กี่ครั้งเองเนาะถ้าจำกันได้ใช้น้อยมากเลยแล้วก็นะคะ8ถ้วย Ace of Pentacle Ace of Pentacle ไม่ใช่ Ace 8ถ้วยFour of Wands พ่อคุณแม่คุณจ๋าวันนี้พลังงานออกมาค่อนข้างตรงนะว่าเป็น Twinflame Soulmate จริงๆ แม้แต่มาออกตอนคลิป 18 บวกกันเลยทีเดียวเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าคุณกำลังดูคลิป Soulmate อยู่นี่นะคะ Soulmate ของคุณนะคะ พลังงานจัดแน่นมาเลยวันนี้ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรแล้วก็คิดยังไงเนาะพลังงานเขาทั้งในเรื่องความรู้สึกและ เรื่อง passion ที่เขามีบนเตียงกับคุณ ตอนนี้เลยคือ เขาอยากจะกลับมาหาคุณค่ะ อยากกลับมามีความรักมาฝากด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือเขาห่วงคุณมากเลย เขาไม่อยากให้ใครได้คุณไป เอาเป็นว่าคนคนนี้นะ เป็นพวก show off นิดนึง ด้วยความที่เป็นมนุษย์ที่หึงมาก เวลาที่อยากจะทำอะไรคุณไม่ถึงต้องกับแบบว่ามีอะไรกันนะ เอาแค่แบบว่า attraction ก็คือโชว์นอกสถานที่ public อะไรเงี้ย เขาก็ค่อนข้างอยากจะ PDA <laughs> เอาประมาณว่าแบบว่าโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นของเขาโดยการที่แบบว่าอาจจะแบบว่าลูบผมคุณกอดคุณอะไรอย่างนี้ ให้คนอื่นๆเห็นโดยเฉพาะคนที่เขาเหมือนมีใจให้คุณหรือสนใจคุณอยู่นั่นเอง แล้วตรงนี้นะคะ ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้ค่อนข้างมีความ insecurity สูงมากเลย มากจริงๆ พูดเลยเพราะว่าทั้ง 5 ถ้วยทั้ง 8 ถ้วยหลั่งไหลกันมา พร้อมกับ The Magician คั่นอยู่ตรงกลาง ตอนนี้เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาห่างคุณไปนานจนเกินไปละ จนกระทั่งเกิดความรู้สึก insecurity ไม่มั่นใจในตัวเองว่า มันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะไปมีคนอื่นที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าหรือเปล่า ด้วยความที่อยู่ไกลกัน เพราะว่ามันมี เรื่องทางไกลเข้ามาอย่างที่เปิดมาก็คือมีตัวนี้เอาไม่ใช่อันนี้เนาะอีกอันหนึ่งอันเนี้ย แล้วก็ The World เข้ามา มันยิ่งทำให้มีความรู้สึกมันอยู่ห่างไกลกันมาก แล้วก็พอมันไกลกันตรงนี้ปุ๊บ เขาเริ่มคิดแล้วว่าตัวเขาเองทำเรื่องต่างๆ ให้มันยุ่งยากมากจนเกินไป จนคุณเองก็เงียบละอย่างที่รู้กันเลยว่าตัวคุณเองคุณเริ่มดึงพลังงานคุณออกห่างจากเขา และเขาก็สัมผัสมันได้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆแน่ๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเสียคุณไป ดูซิมี take action ไหมเดี๋ยวเราดูก่อนนะ อ๋อมีอยู่ ไม่แน่นะ ในบางกรณีสำหรับพวกคุณ ย้ำว่าบางคนนะคะ เพราะว่าเราดูเป็น general reading เนาะ คุณจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้ โดยการที่ส่งข้อความมาหาคุณ และเป็นค่อนข้างเป็นข้อความที่ออกแนวโรแมนติกหน่อยๆนะ ไม่ใช่มาแบบถามสารทุกข์สุขดิบทั่วไปอาจจะประมาณว่าผมคิดถึงคุณนะ ฉันคิดถึงคุณนะอะไรประมาณนี้ แต่ย้ำนะคะว่าเป็นจำนวนบางเฉพาะบุคคลเนาะไม่ได้เป็นทุกคนเพราะเราอ่านเป็น general reading เพราะว่าเขาจะต้องรีบติดต่อคุณมาด้วยความที่เขากลัวว่าพอมันห่างกันไปปุ๊บแล้วคุณจะมีคนอื่น อะแล้วพอมาเรื่องแฟนตาซีในหัวสมองเขาบ้างเนาะเรื่องแฟนตาซีที่เขามีกับคุณเลยก็คือ เขาอาจจะอยากมีอะไรกับคุณบนโต๊ะอาหารอารมณ์ประมาณว่าที่รักครับอีก1 ชั่วโมงผมจะถึงบ้านนะเตรียมอาหารไว้เลยอะไรอย่างนี้ คุณก็เตรียมอาหารรอเขาไปค่ะ จากนั้นพอเข้ามาถึงบ้านปุ๊บเขาก็จะไม่ไปไหนเลยนะ คือพุ่งตรงมาหาคุณเลย แล้วก็ จัดการคุณบนโต๊ะอาหารนั่นแหละประมาณนั้น หรือไม่ก็ service คุณทุกสิ่งอย่างอย่างที่คุณจะต้องการคือเหมือน The Queen ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เขามาดูตรงนี้แล้วเขาเป็นผู้หญิง เขาอาจจะเริ่มต้นด้วยการนวดให้คุณเบาๆ นวดฝ่าเท้า แล้วก็ค่อยๆ มีอะไรกันไปตามประสานั่นนะ อันนี้ไปจินตนาการเอาเองนะคะ ดูไพ่แล้วก็จินตนาการเอาเองเนาะ เพราะเราไม่อยากพูดเยอะ เราไม่อยากถูก YouTube แบน <laughs> โอเคไหม แมวเรายังต้องกินอาหารเม็ดจากโฆษณาจาก YouTube เพราะฉะนั้นมีโฆษณาดูด้วยนะ อย่าให้เราโดนแบนเด็ดขาด อ่ะแล้วตรงนี้เลยก็คือ เอาง่ายๆ เขาอยากให้คุณเป็น dominant แล้วเขาเป็น submissive ก็คือเป็นทาสคุณนั่นแหละทาสบนเตียงอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่เขาจินตนาการตอนนี้ เขาจินตนาว่าคุณเป็น big boss ส่วนตัวเขาเป็นลูกสมุนเป็นอะไรก็ว่าไปที่คอย service คุณบริการคุณ แต่คนคนนี้เขาค่อนข้างมีความมุ่งหวังสูงนะว่าเขาจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตกับคุณ หมายถึงว่า the rest of my life with you อะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าเหมือนกันแบบว่า เริ่มต้นการแต่งงานกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนกระทั่งวันหนึ่งตายจากกันไปเหมือนเรื่อง The Notebook เห็นไหม คุณเคยดูเรื่อง The Notebook เนาะที่โนอากับแอลลี่เขาแบบเหมือนวิ่งข้ามอ้อมภูเขาประหนึ่งว่าเป็นหนังแขกอินเดีย 30 ม้วนกว่าจะได้กัน จนแบบว่า ผ่านไปตั้งกี่ยุคกี่สมัย สุดท้ายก็คือนอนตายบนเตียงด้วยกัน อ่ะประมาณนั้นนะคะสิ่งที่เขาคิดเพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกมากเลย ดื่มด่ำใต้แสงเทียนทานอาหารใต้แสงเทียนแล้วก็ จับมือกัน คุณอาจจะเอาเท้าไปเขี่ยขาเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะใต้โต๊ะแบบยั่วยวน <laughs> แล้วก็แบบทานอะไรต่างๆ ที่แบบว่าเป็นการแบบว่าโชว์เขาว่า เนี่ยมันเป็นการ foreplay เบาๆนะเธออะไรอย่างนี้นึกออกไหม เราก็ไม่ได้ว่าเจนจัดเรื่องพวกนี้นะ แต่คือเราก็จินตนาการตามไพ่เนาะตามที่ไพ่บอกมา <laughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกมากๆ อู้เราคิดว่านะ ต่อให้คุณไปมีใครที่ไหนใหม่อ่ะเขาก็คงจะต้องตามจองล้างจองผลาญคุณไปเรื่อยๆ อาจจะตามไปชาติหน้าด้วย ถึงได้ต้องมาเจอกันอีกเรื่อยๆเนาะ เพราะเท่าที่ดูแล้วค่ะ เขาเหนียวแน่นมากเขาไม่ปล่อยคุณไปหรอก ถึงไม่มีการ take action ใดๆเกิดขึ้นแต่อย่าชะล่าใจนะ เพราะคนคนนี้ก็แอบมองดูอยู่ห่างๆว่า ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ที่ไหน แต่อย่างที่บอกในบางกรณีบางคู่อาจจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้จากการได้รับข้อความอะไรจากเขามาอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวเขาเริ่มอยากที่จะ take action ละ ในเมื่อที่อยู่ห่างกันไปมันไม่โอเค มันก็ต้องคุยละทีนี้เพราะมันคิดถึงไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมเนาะทำไมต้องทำเสียงสูงเนาะ <laughs> The Empress น่ารักมาเลย เห็นไหมบอกแล้วว่าคุณเป็น big boss ส่วนเขาน่ะเป็นทาสของคุณ เขาเป็น servant เป็นทาสแล้วก็ Seven of Wands คุณขาดูเขาใจร้อนแล้วด้วยตอนนี้เนาะ ใจร้อนคือจะไม่ไหวแล้ว โอ้ยคิดถึงจังเลยครับประมาณนั้น แล้วก็ Four of Pentacles <laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน อ่ะเดี๋ยวค่อยมาอ่านกันทีเดียว แต่จะว่าไปวันนี้ไพ่ดูขำๆยังไงก็ไม่รู้ ทั้งๆที่มันไม่ขำ The Emperor ก็มาค่ะ ทั้ง Empress Emperor โอเคค่ะ วันนี้นะ ถ้าสงสัยนะ ถ้าสงสัยว่าวันนี้พลังงานได้ไหม ทั้ง The Empress Emperor มาเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ Soulmate 100%ค่ะ แล้วก็ Seven of Pentacles Seven 2 Seven เลยค่ะ เป็นคนที่ใจร้อนพอสมควรแล้วตอนนี้คุณ เอาตรงๆเนาะเรื่องบนเตียงคนคนนี้ถ้าเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกอยากมากๆเลย จะว่ายังไงดีอะตรงไหนก็ได้ประมาณนั้น จะในครัวในสวนหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ให้คนอื่นเห็น ไม่ให้คนอื่นเห็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหวงคุณหวง กลัวคนอื่นไม่เห็นเรือนร่างคุณค่ะ ดูไม่ได้เด็ดขาดเขาดูได้คนเดียว ยกเว้นแต่ว่าจะไปอวดคนที่เขาชอบคุณหรือเขาสนใจคุณคนนั้นน่ะเขาก็จะอวดโดยการที่ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมาลูบหัวคุณมาจุ๊บคุณอะไรอย่างนี้นั่นน่ะ เป็นไปได้อยู่ แต่ถ้าถามว่าจะแบบมีการโชว์กันเกิดขึ้นว่า เอ้ยนี่นะ เรามีอะไรกันนะ I'm making love อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทางแต่ถ้า make out โอเค พอได้จูบเจออะไรเงี้ยโอเค แต่เขาจะเป็นคนที่หัวร้อนมาก เรื่องบนเตียงหัวร้อนมากๆ ไม่ชอบรอคอย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรเชื่องช้านะคะ คุณต้องปรับตัวเองนิดนึง หรือถ้ามันไวไปคุณต้องบอกให้เขาลด speed ลงนิดนึง เพราะมันจะไม่สนุก มันจะไวไปอะไรอย่างนี้ อุ้ยทำไมแอบเขินก็ไม่รู้ <laughs> อ่านไปแล้วก็เขินเอง เพราะฉะนั้นก็คือ ในเรื่องที่อยากที่จะเจอคุณเขาก็หัวร้อนแล้วตอนนี้คือรีบละ อยากจะเจอมากๆ แล้วก็เร่งทำมาหากิน ภาวนาให้โควิดมันหายไปจากโลกนี้สักทีจะได้มาเจอกัน ในกรณีที่อยู่ไกลนะคะ แต่สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆก็คือเร่งทำงานแล้วโอ้เมื่อไหร่จะมีตังค์สักทีโควิดผีบ้าเนี่ย มันมาเอารายได้เราหายไปครึ่งนึงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเขาก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้นะ แล้วมันยิ่งมาเสริมตรงที่ว่าเขาไม่มีทางปล่อยคุณไปแน่นอนเขาห่วงคุณมาก โอ้ กลับมาที่เดิมคือบางกรณีคุณจะได้รับข้อความจากคนคนนี้หรือหนักหน่อยอาจจะเห็นเขาโผล่มาหน้าบ้านคุณเลยเนาะถ้ารู้จักกันรู้จักบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาแบบวันมาแบบประมาณว่า uninvite คือแบบคุณก็จะงงเอ้ามาทำไมไม่ได้ชวนไม่มีมารยาทอะไรอย่างนี้ อาจจะตกใจอ่ะเดี๋ยวขอล้างไพ่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดรวมๆแล้วจากนั้นเรามาดูไพ่ Affirmator ว่าเขาจะบอกอะไรเราบ้างนะคะ ขอล้างไพ่นิดนึง โอ้มันก็ไม่18บวกเท่าไหร่หรอกเพราะเราก็เขินอยู่จะให้มาอ่านแหมมันก็อายกันเนาะบางที เป็นผู้หญิง ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่เป็นผู้หญิง modern แต่เราก็ยังมีความแบบว่า old fashion อยู่ในตัวเบาๆรักนวลสงวนตัว <laughs> อ่ะพอหอมปากหอมคอ เยอะไปก็คือเยอะไปเนาะเดี๋ยวไม่สนุกเดี๋ยวพอเจอกันจริงๆแล้วจะไม่ตื่นเต้น เอาเก็บไว้ตอนที่แบบ เจอกัน face to face ตัวเป็นๆ in the person แล้วก็มีอะไรก็ใส่ไปตรงนั้นให้มันหมดค่ะเต็ม steam <laughs> อุ๊ยทำไมอ่านไปอ่านมาแล้วก็เขินเองเนาะประหนึ่งว่าเป็นเรื่องตัวเองว่างั้น แอบเขินเบาๆค่ะ เนี่ยถ้าสมมติเห็นหน้าเราตอนนี้นะก็จะรู้ว่าหน้าเราแดงมากเพราะเราเป็นคนที่ผิวขาวแดงแล้วมันแดงมากเวลาที่ผิวมันแดงคือเวลาเราเขินอะไรเงี้ยเพื่อนจะชอบแซวอุ้ยหน้าแดงมากคือมันแดงจริงๆแดงเหมือนคนเป่าลูกโป่งแล้วหน้ามันแดงอย่างนั้นน่ะเนี่ยตอนนี้รู้สึกเลยว่าหน้าแดงแอบเขินอยู่คนเดียว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อย่าเขินมากมันไม่ดีอายแมว โอเคค่ะ เดี๋ยวจะได้มาดู Affirmator ต่อสรุปตรงนี้ก่อนเนาะคร่าวๆ อย่างที่บอกวันนี้เราไม่อ่าน Reversal เราอ่านไพ่ปกติ แล้วก็เป็นKnight of Pentacles มาแล้วค่ะกำลังมาพ่อหนุ่มสุดช้าเนี่ยทำอะไรช้ามากเรื่องแบบนี้ช้าจังเลยแต่เรื่องบนเตียงหัวร้อนแย่ไหมไม่โอเคนะเนี่ยอะ Five of Wands แล้วก็นะคะ The Tower โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วก็อันนี้ Seven of Swords The Moon The World แล้วก็ Ten of Wands โอเคค่ะในบางกรณีนะสำหรับบางคน เขาจะโผล่กลับมาเมื่อคุณลืมเขาไปสนิทละลืมไปสนิทในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าลืมจริงๆจังๆหรอกคือไม่ได้นึกถึงแล้วว่างั้นเมื่อไหร่ที่คุณเลิกคาดหวังว่าเขาจะกลับมาเขาจะโผล่กลับมาแบบที่คุณงงว่าเอ้ามาทำไมนึกออกปะ มันจะเป็นอย่างนี้เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ เขาสามารถรับรู้พลังงานคุณได้ว่าคุณยังอยู่หรือคุณเริ่มไปแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปก็คือเหมือนคุณเริ่มดึงพลังงานคุณกลับไปแล้ว คุณเริ่มเลิกสนใจแล้ว คุณเริ่มเบื่อหน่าย เริ่มไม่แคร์เริ่มไม่นู่นไม่นี่ละ ไม่อื้อไม่หือละ ทีนี้ตัวเขาก็เริ่มมาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยพลังงานบางอย่างมันเริ่มหายไปละ พลังงานที่เราเคยได้รับมานานเป็นระยะเวลาหนึ่งมันเริ่มถดถอยไปจนตอนนี้มันไม่เหลือละทำยังไงดีอะถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างนะคุณจะต้องหายไปจากชีวิตเขาแน่ๆเลย แล้วด้วยความที่เขาอย่างที่เราบอกคือเขาไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน แต่เอาตรงๆนะเขาก็เป็นคนที่ขี้ขลาดมาก บอกเลยเป็นคนที่ขี้ขลาดจริง ๆ คือจะทำนู่นก็กลัวนี่จะทำนี่ก็กลัวนั่นอะไรประมาณนั้น แต่ทีนี้พอมันถึงจุดกลัวสุดๆ คือคุณจะไปจริงๆละ มันเหมือนเอาไฟไปจิ้มก้นเขาอะค่ะ เหมือนเอาไฟไปจิ้มตรงก้นเลยประมาณว่า แกไปทำอะไรสักอย่าง take action อ่ะทีนี้เราก็จะเริ่ม take action แล้วคุณจะได้เริ่มรับข้อความมาจากเขาบ้างสำหรับคุณบางคนนะคะ ย้ำว่าบางคนเท่านั้น จะได้รับข้อความที่คุณเห็นแล้วคุณอยากจะถีบหน้านึกออกไหม เช่นอาจจะประมาณว่าส่งข้อความมา เฮ้ย ตายหรือยัง ยังมีชีวิตอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนหายไปนะ แต่จะกลับมาอะไรประมาณนี้ แล้วทำให้เรารู้สึกย้อนแย้งประมาณแบบ ไม่ใช่ย้อนแย้งไม่ใช่ contrast นะ คือขัดแย้งคือ conflict ในหัวเราว่า เอ้า จะกลับมาทำไม ถ้าปากเสียขนาดนี้จะกลับมาทำไมอะไรประมาณนั้นมากกว่า แต่ในบางคนอีก เพราะว่ามันจะมีอยู่สองฝ่ายเลยตอนนี้คือ part แรกอย่างที่เราบอกจะเป็นข้อความที่ค่อนข้างโรแมนติกหน่อยเช่น I miss you so much อะไรอย่างนี้ ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะไม่มีเธออยู่ในชีวิตแล้วฉันแบบ เหมือนต้องอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประมาณว่าพอไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาแล้วความสนุกมันหายไปอะไรอย่างนี้ part แรกนะ ส่วน part ที่2กลุ่มที่2คุณอาจจะได้รับข้อความอย่างที่เราบอกไปก็คือ มีแฟนไปหรือยัง ไปได้กันมากี่ครั้งแล้ว อะไรประมาณนี้คือมันไม่ดีอ่ะคือเป็นทางลบมากกว่า คือออกแนวกระแนะกระแหนคุณประมาณนั้นแล้วจะทำให้คุณด่ากลับไป เพราะฉะนั้นให้ระวังนะว่า ก่อนจะได้เริ่มต้นดีๆ อาจจะได้ทะเลาะกันก่อน เพราะฉะนั้นเลยให้คุณเตรียมใจไว้เลยสำหรับบางคนนะ บางคู่ที่คุณคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนปากประมาณนี้ ให้เตรียมใจไว้ก่อนเลยว่าถ้าเขากลับมา อย่าทะเลาะ เพราะถ้าทะเลาะปุ๊บเขาชนะปั๊บเลย มันเหมือนว่าเราแคร์เขาอยู่ แต่ถ้าเราอยากแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้สนใจแล้วนิ่งไปเลยค่ะ เขาถามมาอะไรแบบนี้แย่ๆ แล้วก็ตอบไปก็ yes no okay แค่นั้นไม่ต้องอะไรเยอะ ใช่ไม่ใช่ โอเค แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะ ให้เขารู้สึกมากๆว่าเขากำลังจะเสียคุณไปแล้วจริง ๆ ขนาดกลับมาแล้วคุณก็ยังไม่อื้อไม่หืออะไรประมาณนี้มากกว่านะ อย่าไปให้พลังงานที่ดีเขามาก อันนี้เราไม่ได้สอนเล่นเกมนะ เพราะเราเป็นคนไม่ชอบเล่น mind game อยู่แล้ว เราไม่ชอบอะไรหัวข้อประมาณว่าถ้าเราหายไปเขาจะทำยังไง เราไม่ชอบเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกให้เราทำพี่การ์ดบอกแบบนี้นะ อันนี้แค่แนะนำเฉยๆตามหลักจิตวิทยา ถ้าคุณคิดจะเดินหน้าต่อไปเดินไปเลย แต่ถ้าเขาพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปจริงๆ แล้วพร้อมที่จะอยู่แบบ persistent ก็คือถาวร ค่อยว่ากัน นึกออกไหมคะ test เขาดูก่อน test เขาก่อน mental test เขาก่อนก็คือ ทดสอบว่า สภาวะทางอารมณ์เขามัน available หรือ unavailable คือคงทนหรือไม่คงทน มันอ่อนไหวง่ายไหม มันเป็นผีบ้าไหม ถ้าเป็นผีบ้าก็คือปล่อยให้เขาบ้าไปก่อน แล้วค่อยว่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าถอนพลังงานออกจากตัวเขาแล้วเราอยากเดินหน้าต่อไปนะทำให้สำเร็จนะคะ มันจะยากหน่อย แต่จะสำเร็จช้าๆนี่แหละอะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Affirmator กันเนาะว่าไพ่ พลังงานเนี้ยเขาจะบอกอะไรคุณบ้าง ไม่อยากเป็นตอนนี้อยากเป็นโสด ผีบ้าเห็นไหมบอกแล้วว่าบ้าๆบอๆอยากเป็นฮีโร่ของคุณอู้ <laughs> อะไรนี่ เหมือนบ้าเลยแบบย้อนแย้ง โอ๊ย แล้วก็เสียใจที่ทำให้คุณเจ็บเนาะ โอ้ยังดีไม่พอเบื่อจังเลยคำนี้ <laughs> I'm not good enough ตลอดเลย คุณจะเลือกเขาไหมคะ คนที่ดีไม่พอคนนี้จะเลือกเขาไหม แล้วเขาหัวร้อนด้วยนะเรื่องบนเตียงไวด้วย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ไวเท่าเขาเนาะ แล้วก็เบื่อเรื่องที่ <laughs> จะเถียงกันเล็กๆน้อยๆอ่ะนะ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเรื่องเถียงกันเพราะปากไม่ดี ตัวเขาทั้งนั้นค่ะ เขารู้สึกเขาไม่ได้อยากจะมองหาใครในตอนนี้ คุณเป็นคนที่เขาเลือกและเขาก็ต้องการคุณด้วย โอ้กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ อายุกี่ปีแล้ว5 ขวบครึ่ง จะ6 ขวบเนาะ <laughs> เขาหลงทางในสายตาคุณอีกแล้ว จะบอกว่าไอ้คลิป Twinflame Soulmate นี่เป็นอะไรกับเรื่องตามากปะเนี่ย ฮะ จก เดี๋ยวนะ เอานิ้วจกตาเข้าไปเลยได้ไหมเนี่ย คือแบบเป็นอะไรกับลูกตาเรามากไหม อะ ง่ายๆเลย คือตอนนี้เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรอกค่ะ ด้วยความที่ยังดูยากจนอยู่ อันนี้ประชดนะ อาจจะไม่จนก็ได้ <laughs> แต่คือเหมือนคนที่ดูถูกตัวเองอ่ะ เป็นคนที่ไม่ได้มองตัวเองว่าตัวเองดีพร้อมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อีโก้เยอะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณนั่นแหละไม่ดีไม่ใช่เขา เรื่องอะไรเขาจะบอกว่าเขาไม่ดี แต่สิ่งลึกๆในใจเขาคิดว่าเขาน่ะดีไม่พอไม่ใช่คุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนเขากำลังพยายามทำตัวเองให้เติบโตในหน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตเขาทั่วๆไปนั่นแหละ อู้ แล้วก็คุณจะรอเขาไหมล่ะ จะเลือกเขาไหม แต่ถ้าคุณเลือกเขาอ่ะ อย่าลืมนะว่าเรื่องบนเตียงอ่ะ ไวนะ <laughs> อาจจะไวนิดนึงแล้วคุณอาจจะไม่ชอบ บอกเขา flow play เยอะๆก่อนแล้วค่อยว่ากัน แล้วก็เขาไม่อยากที่จะมานั่งทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อกี้เราบอกว่าในบางกรณีนะคะ กลุ่มที่2คุณอาจจะได้รับข้อความปากไม่ดีจากเขา เพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะจำได้ไหมบอกว่าอย่าทะเลาะ เพราะเขาก็ไม่ชอบทะเลาะแต่เขาชอบสร้างเรื่องทะเลาะปราดมนุษย์ แล้วก็เขาก็ไม่ได้อยากจะมีใครตอนนี้ เพราะว่าเอาอย่างที่บอกยังยากจนอยู่ ยังไม่โต แล้วก็ยังรวยไม่พอ เขาเลือกคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เขาต้องการมาก และที่สำคัญคือเขาขอโทษที่เขาทำร้ายคุณ เก็บไว้ไปทำร้ายบนเตียงดีกว่าเนาะสนุกกว่าทำร้ายกันไปทำร้ายกันมา โอ้เราเขินนะแต่ก็พูดไม่หยุดเนาะว่าไหมเรื่องนี้ แล้วก็อ่ะเขาหลงทางในดวงตาคุณเลยคือสายตาคุณดึงดูดมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเจอกันตัวเป็นๆนะ eye contact เยอะๆเลย ใช้ดวงตาเยอะสายตาเยอะๆ พยายามสบตามากๆ แล้วคุณจะได้เข้ามา แบบสยบแทบเท้าคุณเลยพูดได้เลย เพราะร้อยทั้งร้อย ถ้าหลงทางในดวงตานี่คือไม่รอด จริง ๆ เชื่อเรา ด้วยความที่เราเป็นคนที่ สายตาเราอ่ะจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่น แล้วมันจะมีคนพูดแบบนี้เยอะ แล้วถ้าเรามองใครไปนี่คือเราได้ทุกรายเอาจริง ๆ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าได้กันแบบบนเตียงอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ หมายถึงว่าเขาเข้ามา take action เราตลอดอย่างนั้นมากกว่า โอเค ชักจะไปกันใหญ่แล้วเนาะคลิปนี้ เพราะฉะนั้นเราควรที่มันจะจบได้แล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะ 18 บวกเพิ่มมาอีก <laughs> เอาเป็นว่าอาทิตย์นี้นะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน หรือภายในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ย คุณอาจจะได้รับข้อความจากเขา เขาอาจจะติดต่อมาทั้งออกแนวแบบโรแมนติก แล้วก็ปากเสีย เพราะฉะนั้นตั้งมือรับไว้เลย คือดูพื้นฐานนิสัยคนของคุณไว้ก่อนว่า เขาน่าจะโรแมนติก หรือเขาน่าจะปากไม่ดี เพราะฉะนั้นก็คือพยายาม handle with care ก็คือ ตั้งรับไว้ดีๆ แล้วคุณจะรอด แล้วอย่าลืมนะ เจอกันเมื่อไหร่หรือ FaceTime เมื่อไหร่วิดีโอคอลเมื่อไหร่ ใช้สายตาให้เกิดประโยชน์จ้า มองไปเลย eye contact เท่านั้น โอเคไหมเนาะ ไม่ยากหรอก รับรองได้ทุกรายเหมือนที่เราบอก <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนาะยังไงก็เจอกันอาทิตย์หน้าต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดู บ๊ายบายค่ะ